นึ่งหนูสูตรสมุนไพรครับพี่น้องโตใหญ่ครับพี่น้องสองโตเต็มถาดปุ้ย มาพี่น้องมา
เดือแข็งเลยมันตัวใหญ่
สวัสดีครับเป็นตาแดนฟัติกุลหอดสู่ขุสุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้นึ่งหนูสูตรสมุนไพรครับพี่น้องโตใหญ่ครับพี่น้องสองโตเต็มถาดปุ้ยคักแน่ครับพี่น้องครับหมานครับไปใส่กับแม่มาสินครับพี่น้องนี่เพียตัวใหญ่งามครับพี่น้องบู เพีย มาพี่น้องมา แซ่บๆมั้งครับมื้อนี้ บีเลยพี่น้องครับ กัวออก ปาดมันครับปวดอ่ะ
ห่อนปะ ห่อนได้เหรอปงมากเดี๋ยวนี้
ฮ้อนแล้ว
โว้ว ปาด้
เนี่ยครับพี่น้องโอ เพียเพีย
จะแสบเลยเว้ย
เพียพี่น้องครับ
ล่มค่ะล่ม
โอ้ร่มครับ น้ำจิ้มครับพี่น้องแก้วสมๆพริกผง มาพี่น้องมา สมุนไพรครับ เป๊ะ เป๊ะ
เดือแข็งเลยมันตัวใหญ่ มันเปื่อยปะ ก็เปื่อยดีเนาะกำลังข้อมันหวาน
ครับ หากินยากเลยพี่น้องสูตรเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องครับ นึ่งหนูสูตรสมุนไพรครับแก้วซิมสม ลมแห้งพี่น้อง มัน
ห่วงมัน
โอ้ คักเนี่ยพี่น้องครับ พวงมัน จุ่มแก้ว มื้อนี้รถแม่ครับ <coughs> ปิดกล้องเขาไว้นำ
เป็นไปสองมือเนาะ
<laughs> โอ้ ตับยังไงครับ แก้ว สุดยอดครับ ห้องเขาต้องปิดไว้น้ำครับลม แข็ง จอง บรรยายไปครับ หนังเปื่อยๆพี่น้อง เกียกสมุนไพรใส่น้ำ โอ้หนาว หนาวมากแต่แนว ขากระแตก น้องเอียงว่าหามาอีกหามาอีกนะ จะไปหาอยู่
หางไว้อีก หางไว้อีกหางไว้อีก
เนี่ยมันจะหนาหูแต่ละคน ครับ หน่อย นี่ กินข้าวโค้ง ลูกกะออกกว่าน้ำมันนั่นไงพี่น้อง โอ้โห สุดยอด หางมาอีกหางมาอีก คอก โอ้หนังมันๆครับพวกเนี้ย อ่อนซ่อน จด โอ้โห เบิ่งเนี่ย จุ่มแจ่วเลยพี่น้อง ร่มมา โอ้แต่นายร่มพี่น้องเลย เบิ่งเนี่ยหนัง โอ้โห ครับ โอ้ สมหาหลายอยู่พี่น้องแซ่บ โอ้ลม โอ้โหตัวละโลมันเลยพี่น้องครับง่ายครับง่ายเนี่ย แบบ ครับ เอาท่านนี้ก็ขอขอบคุณกับพูดนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับวันนี้นึ่งหนูหนึ่งหนูครับพี่น้องหนึ่งหนูสูตรสมุนไพรครับ ความแก้วสมสีได้พี่น้องครับอ่ะให้มันนี้มาสนิทสักกันพี่น้องครับคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ